Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ Otc Otc นี่จะ โอ ที ใจด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันก่อน เปิดมา อี ยู เหมือนจะสวยแต่ไม่สวยเนาะ เพราะว่าเขาเป็นเนี่ยแดงสามขึ้นสองแดงหนึ่งเขียวหนึ่งสลับกัน อี ยู นี่จะไม่อยากเล่นแล้วนะเนี่ย ไปก่อน อี ยู อ่ะ อันนี้ อี เจ นะคะ อี เจ ก็คล้ายๆกันเลย เคลียร์แนวเก่าก่อนนะคะ แล้วก็หาแนว อันนี้คือแนวต้านนะ แนวปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะคะ เส้นปะที่ขยับขยับอยู่นี่ แนวเก่าที่เราเห็นปัจจุบันที่อยู่ใกล้สุดก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ที่ส่งกราฟลงมา ก็ปลายไส้หนึ่งเส้น เนื้อโดจิเลย แล้วก็ชิดที่เนื้อต่ำสุดหนึ่งเส้นของแนว แต่ตอนนี้เขามาทำ พี เอ ตรงนี้เราเอาเป็นไอ้นี้ได้นะ แนวคาลิเบตนะ เพราะแนวปัจจุบันก็ทำตัวเป็นทำเป็น พี เอ แดงกลืนกินนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ แนวรับนะคะ ปัจจุบันลงมาตรงนี้เนาะ แต่เรา เราไม่รู้เขาจะลงมาเล่นขนาดไหนนะ แต่เดี๋ยวตีไว้ก่อนนะคะ เป็นการตีแนวก่อนเนาะ รวบเลยนะคะ ปลายไส้ต่ำสุด เก็บไส้ดีๆนะคะ อืม เฮ้ย ขึ้นแล้วเหรอ ยังไง จะลงมาอีกไหมเนาะ ลงมาอีกไหมเนี่ย อี เจ ไม่ลงแล้วนะคะ ไม่ลงแล้วก็รอไป ไปตีแนวอื่นก่อน ก็ตอนนี้กำลังปรับตัวเป็นเทรนขึ้นละ แต่ขึ้นมาเป็นรูปชามรูปแก้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะ เราเรามารอตรงปลายไส้แล้วกัน อี จี อี จี ไซเวย์นะคะ ไซเวย์ ไซเวย์ เคลียร์แนวเก่าก่อนนะ ปัจจุบันเป็นแนวนี้นะ มีเส้น เส้นกิดด้วยนะคะ แต่ขอกลับไปดู อี เจ หน่อย อ๋อ อี เจ ขึ้นละ ปล่อยก่อน ลงมาถึงไหมไม่ถึงแล้วแหละ อี จี นะ มีเส้นกิดอยู่ด้วยนะ เขามีเส้นกิดเนาะ แล้วก็ทำเหลืองไว้เลย เขาอยู่ชิดกันอะ ใกล้กัน ปลายไส้หนึ่งเส้น ปลายไส้สูงสุดหนึ่งเส้น แล้วก็ชิดที่เนื้ออีกหนึ่งเส้นนะคะ เนี่ย ใส่มาเล่นอยู่พอดีเลย แล้วก็ แนวรับนะ แนวรับปัจจุบันเป็นอันนี้ รวบตึง รวบตึงนะคะ นี่ปลายไส้ต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะคะ มองแนวกว้างๆด้วยนะ อ้าว ทะลุนะคะ อี จี ทะลุไป ตีแนวกันต่อ แต่มีความแนวแบบว่าทะลุข้ามไปง่ายอ่ะ จี ยู นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ย้อนอดีตเนาะ เดี๋ยวตีไว้ก่อน เราค่อยย้อน แนวปัจจุบันเนาะ ย้อนสิ โอ้ ย้อนเราไปรอข้างบนดีกว่า นี่ ส่งกราฟลงมายาวเลย อ่า นี่นะคะ ทำเป็น พี เอ แดงกลืนกินเนาะ ก็ แนวรับเรารอตรงนี้เลย นี่นะ รวบปลายไส้นี้เลย เพราะอะไร เพราะตรงนี้เขาไม่มีไส้ลงมานะ เราก็เห็นไส้เขาอยู่ติดติดกันก็รวบแนวไปเลยนะคะ อ่า ขึ้นไปละ เห็นไหม ข้ามไปข้ามมา อี จี เราว่าไปอยู่พวกเดียวกับ อี ยู ไปเลย จี เจ อือฮึ จี เจ สิบนาที ดูกันด้วยนะคะ เวลาเล่นอะ ปิดปิด นาน ลืมปิดเสียงเนาะ อันนี้ เขาลงมาเจอแนวนี้ ยู แซด นะ แต่ตีแนวก่อน รีบรีบ มีเส้นกิดด้วยนะ อันเนี้ย แต่ลงมาก็ยังเป็นแท่งใหญ่อยู่นะ รอก่อน เป็นเส้นกรีด ตีแนวก่อน อี เจ เตือนแล้ว อันนี้มีเส้นกิจอีกเช่นกัน มีแนวซ้อนยาวไปถึงข้างบนเลยนะคะ ตีไปก่อน อันนี้ปิดในแนวเนาะ น่าสนใจนะเนี่ย โอ้โห อันนี้แท่งใหญ่ด้วยนะ ลงมาอีกไหมอะ ไม่ลงแล้วเหรอ ไม่รู้รีบไปหรือเปล่านะ โอ้โห สรุปแล้วเขาขึ้นไปเอาแรงเหรอ อันนี้ก็คือมีความเสี่ยงคือเขาเป็นแท่งใหญ่เนาะ หวังว่า หวังว่าจะลงมาไม่ จะลงดีดขึ้นไปได้นะ ไหวไหมอะ อื้อหือ ไม้แรกโดนอีกแล้ว อืม โอเค แหม นึกว่าเราจะไม่อยู่ซะแล้ว ไม้แรกนะคะของ อี เจ ก็ชนะไปนะคะ ก็คือเราเห็นจากตรงที่เขา ใช้แนวนี้เนาะ เนี่ย ส่งกราฟขึ้นไป แล้วเขากลับลงมาเกิน สิบห้า แท่งแหละ แล้วก็คือลงมาแล้ว ไส้ทิ้งห่างแนว ปิดได้บนแนวนะ ห่างห่างหมดเลย แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ แต่ก็ด้วยแรง แรงซื้อนี่เป็นแรงของแรง เอ้ย แรงขายนะคะ ขอโทษ เป็นโซนของแรงขายเนาะ ซึ่งแท่งใหญ่อยู่ เขาก็ขึ้นไปรับแรงแล้วก็ลงมา ลงมาก็ยังเป็นแท่งใหญ่อยู่ แต่ด้วยเห็นเขาลงมาแล้วรีเจ็คทิ้งไส้ไว้ ก็เลยพอเขาลงมาในแนวอีก เราก็เลยกดขึ้นนะคะ ก็สรุปแล้ว เอาอยู่นะ แต่พอแท่งถัดมาเห็นไหม ด้วยความแรงของแรงซื้อ เอ้ย แรงขาย ลงมา ลงมาละ แต่มาเจอตรงนี้มีเส้นกิจด้วย ซึ่งเราไม่ได้ทำเส้นกิจไว้นะคะ ก็ชนะไป มาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราดูแนวก่อน ขยับแนวนะคะ คือปัจจุบันเราต้องขยับแนวมาที่ปลายไส้ต่ำสุดเนาะ แล้วก็ขยับแนวให้ไปชิดเนื้อด้วย ข้างล่างเนาะ แนวรับ แนวรับ แจ้งเตือนละ อืม อันนี้ อืม กดแล้วนะคะ คืออันนี้เขาลงมาครั้งแรกเนาะ แล้วแบบ เขามาโดนแล้ว มีเส้นกิดด้วย ก็เลย <laughs> แต่ แต่ว่ากดข้ามแท่ง หืม รอดไหมเนี่ย ถ้าไม้เมื่อกี้คือรอดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ปิด ปิดเหนือ อ่า เส้นที่เรากดนะ หืม ลืมดู พอดีมีสายเข้า อืม ลุ้น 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 โถ อืม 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 ช่วยกันลุ้นค่ะ มันต้องได้เนาะ อีกสิบกว่านาที คือตกใจที่มีสายเข้าก็เลย มือลั่นกดไปเลย ลืมดูเวลาว่า คือหมดเวลากดแล้ว เฮ้ย แต่โชคดี ชนะนะคะ ก็คือเห็น เห็นแนวเขาลงมาแล้วเขามีเส้นกิดไง พอมีเส้นกิดแล้วก็มี reject reject กลับไปแรงอยู่ ก็เลยกดเข้าไปนะคะ ไม้นี้ก็คือด้วย คือแท่งก่อนหน้าเขาก็ปิดได้บนแนวทิ้งไส้เป็นสีเขียวเป็นโดจิเขียวทิ้งไส้ไว้ได้เยอะ แล้วพอแท่งนี้เป็นแท่งแดงลงมา พอมาถึงแนวก็คือเรารู้ตั้งแต่แท่งโดจิก่อนหน้าแล้วว่าแรงแรงซื้อเข้านะคะ เราก็เลยพอมาถึงให้ถึงลึกๆหน่อยให้มาถึงเส้นกิดอะเราก็เลยกดขึ้นเลยค่ะ ก็แต่พอดีว่าข้ามแท่งแล้วก็โชคดีนะ แต่ว่าถ้าได้ภายในแท่งก็ปิดเหนืออ่าเหนือแนวที่เรากดเหมือนกัน ก็ก็จะชนะเหมือนกัน แต่ก็โชคดีเหมือนกัน <laughs> ข้ามแท่งมา แท่งนี้ปิดเป็นโดจิเหนือแนวเหมือนกัน ก็เลยชนะไปค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาดูกันต่อนะ อืม มี reject ไหม โอ้ ขึ้นสูงจัง โอ้โห ยังขึ้นอีก ผมไม่ทันแล้ว reject โอ้ reject แรง ดีเขาขึ้นไปแล้ว ทำแบบว่านิ่งๆอ่ะ พอนิ่งปุ๊บ เราก็แบบ เกิดอาการ เกิดอาการเร็งเกร็งๆ กลัวเขาจะไม่ลง <laughs> อืมเขามีแนวนี้รออยู่อีกหนึ่งแนวนะเนี่ย แท่งใหญ่ด้วย เกิดแนวซ้อนตรงนี้หรือเปล่า ขอกด ลุ้นนะคะ ลุ้น อันนี้เขาปิดได้ใต้แนวเนาะ แล้วอันนี้เขาขึ้นมาสูง ปิดใต้แนวของอันนี้ลงมาอีกอะสีแดงโดนผลักลงมาทิ้งไส้ไกลนะคะ อันนี้พอดีเราย้ายแนวลงมารออยู่ข้างล่างเนาะ แต่ว่าเส้นกิจยังอยู่ ก็เลยรอเขาขึ้นไป reject ที่เส้นกิจ พอเขาขึ้นไปที่เส้นกิจ แต่ว่าด้วยแท่งนี้ แท่งนี้คือของคู่นี้แล้วกัน ยู เอช เนี่ยเขาไม่เขาไม่มี reject เขาชอบนิ่ง ก็เลยแบบว่าดูอาการเขาแล้วก็เลย จากการทิ้งไส้ก็เลยกดลงนะคะ อันนี้ก็ชนะไปค่ะ
สรุปนะคะ วันนี้วัน Otc โอ ที ใจค่ะ วันนี้เล่นไปสามไม้ชนะสามไม้ติดนะคะ พอนะคะ พอแค่นี้นะคะ เป็นไงคะวันนี้ดูแล้วเข้าใจแนวกันไหมคะ ถ้ายังไงชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Trading Job ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Job และขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ